อันนี้สอง โอเค นะทุกคนมีช่องทางให้ติดต่อปะ มีอย่าง ขอเลยทุกคนขอวาร์ป <laughs> ขอวาร์ปก่อน น้องขายอยู่นี่ตลอดเลยเนาะ
แม่น
อ๋อ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับทุกคนมื่อนี้เรามาซื้อเลขถึงเมือง ลักซาวเมืองคำเกิด น้องชื่ออย่าง
มีนา
มีนา ได้ยินไหมมีนา อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดปี
ม มไหน
จบแล้ว
จบแล้วโอ้มเจ็ดแหละสิบเจ็ดก็จบแล้ว ไปใส่ไปเฮียนใส่ปะนี่
บ่ทันรู้
บ่ทันหูแต่ขายเลขก่อนเนาะ
แม่น
อ๋อขายอยู่นี่ประจำเลยแม่นบ่
แม่น
จันทร์พุธศุกร์
แม่น
โอเค เออ ซื้อเลขหกตัว เดี๋ยวนะ เอาเอาเอาสามตัวก่อน สามตัว
เอาเลข
สามแปดแปด
เอากล่องจักพัน
เอาสาม สามพัน แล้วก็ หนึ่งห้าห้า สาม
หนึ่งห้าห้าสาม
เลข หนึ่งห้าห้าสามสามพัน
ได้แล้ว
เออแล้วก็ หนึ่งสามสามสี่ สามพัน สามแปด สาม พันสามพัน แปดแปด แปดแปด อ่าแล้วก็ หนึ่งห้า ห้าห้า
ห้าห้าห้าเนาะ
บวกหนึ่งห้าแล้วก็ห้าห้าหนึ่งห้าสองตัวห้าห้า แล้วก็หนึ่งศูนย์ เอาเลขหกตัวนำเลขหกตัวเอา เอ่อเอาอย่างละ สามแปดแปดหนึ่งห้าห้า
ฟองเหรอ
ปองสามพันเหมือนกัน แล้วก็เอา เอาอย่างอีก หนึ่ง สามสาม สี่สามสาม
สาม
สี่สามสามโอเค เป็นเท่าไหร่
เป็นสามสิบพัน
สาม สามสิบพันนึงเหรอ
แม่น
สามสิบพัน ก่อน
อ้ายมาแต่ช่อง
ฮะ
อ้ายมาแต่ช่อง
ไทญ้อ ไทญ้อ ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ ถอดแมสได้ไหม สิซื้อบ่ครับ สิซื้อบ่ ขอแป๊บนึงนะ ขอถ่ายรูปน้องก่อนหนึ่งสองสาม อันหนึ่งสอง โอเค นะทุกคนมีช่องทางให้ติดต่อป่ะ มีอย่าง ขอเลยทุกคนขอวาร์ป <laughs> ขอวาร์ปก่อน น้องขายอยู่นี่ตลอดเลยเนาะ
แม่น
อ๋อ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ โอเคทุกคนถ้าผู้ใดอยากติดตามก็ไปติดตามได้เลยเนาะ
โดย
ถ้าผู้ใดมาเมือง ลักซาวอันนี้คือเมืองลักซาวหรือคำเกิด
เมืองคำเกิด
เมืองคำเกิดลักซาวบอก
แม่น
เออก็สามารถที่จะซื้อได้เลยใส่ปตทอยู่ใส่ ก่อนฮอดปตทแม่นบ่นั่นนั่นอันนั้นปตททางออกไปปตทเนี่ยอยู่ฝั่ง
แม่น
ฝั่งซ้ายทุกคนนี่แหละเพื่อนขายอยู่นี้ผมพอดีเลยไปตลาดแล้วเลยกลับมาซื้อนะครับทุกคนโอเคถ้าผู้ใดอยากติดตามน้องก็ไปติดตามได้นะถ้าผมถึงรางวัลที่หนึ่งผมสิกลับมาใหม่ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอขอบใจเด้อเอาบายบายกล้องหน่อย โอเค ครับ